มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดี้ ชนานาเกิดอุบัติเหตุ ขับไถลชนเสาไฟฟ้า เพจดาราภาพยนตร์เผยเหตุการณ์นักแสดงรุ่นใหญ่ ดี้ ชนานาประสบอุบัติเหตุนะคะ จนรถพังริมฝีปากฉีก พร้อมส่งกำลังใจว่า ส่งกำลังใจ ดี้ ชนานา ประสบอุบัติเหตุ ฝนตกถนนลื่น รถพัง ริมฝีปากฉีก นักแสดงเจ้าบทบาท ดี้ ชนานานุตาคมวัย ห้าสิบแปด ปี ขับรถในช่วงฝนตกถนนลื่นนะคะ ทำให้รถเสียการทรงตัวไถลเข้าชนกับเสาไฟฟ้า จนรถช่วงหน้าพังและเจ้าตัวใบหน้ากระแทกกับพวงมาลัย จนปากฉีก เมื่อคืนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งสาวดี้ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า ฝนตกถนนลื่น ขับรถสไลด์ไปชนเสาไฟฟ้า ผลที่ได้รถพังปากฉีก โรงพยาบาลปกติกลางคืนไม่มีหมอศัลย์ หมอเวรไม่กล้าเย็บให้ กลัวแผลไม่สวย จึงต้องรีบบึ่งไปหาหมอศัลยกรรม เย็บปากทันทีตอนสี่ทุ่มกว่าๆ กราบขอบคุณคุณหมอชลทิศและก็ทีมพยาบาลนะคะ โดยคุณหมอชลทิศเองที่ต้องวางมือจากงานใหญ่มาเย็บแผลให้ละเอียดยิบค่ะ ขอให้คุณดี้หายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ